สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนี่ก็คือสภาวะแสงนภา บนถนนที่มุ่งหน้าสู่กรมขนส่งสวีชิงผ่านร้านยอดเขาที่หกที่วันนั้นพยายามจะวางแผนทำร้ายตนเมื่ออยู่ที่หน้าร้านนี้ฝีเท้าของสวีชิงก็หยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง แทบจะในเสี้ยวพริบตาเดียวกับที่เขาหยุดจากความเคารพยำเกรงของผู้คนที่อยู่รอบๆผู้ดูแลและลูกจ้างในร้านสีหน้าเปลี่ยนไปมากอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนวิ่งออกมาอย่างรวดเร็วหมอบคารวะอยู่ตรงนั้นด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทา คารวะผู้อาวุโส สวีชิงมองผู้ดูแลที่อยู่ข้างหน้าคนนี้อย่างเย็นชาไม่ได้พูดอะไร เหงื่อเย็นชื้นไหลจากหน้าผากผู้ดูแลหยดลงพื้นหลังของเขาเปียกชุ่มในตอนนี้จิตใจหวาดกลัวสุดขีดแล้ว ความรู้สึกวิกฤตเป็นตายรุนแรงมหาศาล เขาไม่แม้แต่จะฝันว่าสวีชิงคนนี้จะเป็นระดับสร้างฐานแล้วก่อนหน้านี้คนที่เขากลัวคือองค์หญิงสองแห่งยอดเขาที่เจ็ดไม่ได้สนใจสวีชิงสักเท่าไหร่ จะอย่างไรเขาก็เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ติดตามของผู้ดูแลเมคาอิสระแห่งยอดเขาที่หกลูกศิษย์ล่างเขาไม่มีใครกล้าแต่เขาแต่หากอีกฝ่ายก็เป็นระดับสร้างฐานเหมือนกันเขาไม่คิดว่าเจ้านายของตัวเองจะยอมแตกหักกับผู้บำเพ็ญระดับเดียวกันเพื่อตน ตอนนี้เขากำลังตัวสั่นสถานสวีชิงดึงสายตากลับมาไม่พูดอะไรไปจากที่นี่ จวบจนเขาจากไปแล้วผู้ดูแลคนนี้ก็เข่าอ่อนไปทั้งตัวอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่าตัวเองเดินวนรอบระหว่างความเป็นตายไปรอบหนึ่ง สวีชิงไม่ฆ่าเขาเพราะค่อนข้างแพง นอกจากนั้นเขาก็ไม่อยากแหวกหญ้าให้งูตื่นจะอย่างไรนักพรตเมไคส์ที่อยู่ข้างหลังอีกฝ่ายสวีชิงเค้นจากบรรพจารย์สำนักวัชระทางนั้นตั้งนานแล้วกระทั่งว่าสลักชื่อของอีกฝ่ายไว้บนแผ่นไม้ไผ่ของตัวเองแล้วด้วย แต่เขายังไม่มีโอกาส ตอนนี้วางเรื่องนี้ไว้ก่อนในที่สุดสวีชิงก็รู้ถึงสาเหตุแล้วว่าทำไมก่อนหน้านี้ตนจึงพบผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานข้างล่างเขาไม่มากนัก เพราะระลอกคลื่นที่เกิดจากการปรากฏตัวขึ้นของผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานยิ่งใหญ่มาก เดินไปที่ใดล้วนเป็นจุดรวมของสายตานับไม่ถ้วน นอกเสียจากจะเป็นคนที่เดิมทีก็ชอบโอ้อวดอยู่แล้วไม่อย่างนั้นแล้วจะทำให้รู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากในสภาวะเช่นนี้โดยเฉพาะสวีชิงชอบเดินในเงามืดถูกคนมากมายจับจ้องทำให้เขาไม่สามารถและไม่คิดจะปรับตัวเลย ความจริงแล้วระดับสร้างฐานของยอดเขาที่เจ็ดล้วนเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการที่สังหารฟันฝ่าจากล่างเขามาทั้งนั้นย่อมไม่ชอบแบบนี้อยู่แล้ว คนอื่นๆทำอย่างไรสวีชิงพึมพำในใจเดาคร่าวๆในขณะที่ขบคิดสวีชิงเร่งความเร็วตลอดทางมุ่งตรงไปที่กรมขนส่งระหว่างเดินทางเขาก็ได้ใช้แผ่นหยกถามจางซานและอีกฝ่ายก็ได้ตอบมาแล้วว่าอยู่ที่กรมขนส่ง ดังนั้นเมื่อสวีชิงเห็นกรมขนส่งเขาก็เห็นเงาร่างจางซานที่อยู่ในชุดนักพรตสีเทาทั้งชุด และเห็นนายกองที่ครึ่งท่อนล่างตอนนี้งอกออกมาแล้วสวมชุดนักพรตสีเทาเหมือนกันอยู่ข้างเขา คนงานที่ทำงานในกรมขนส่งสัมผัสไม่ได้ว่าทั้งสองคนมีอะไรที่แตกต่างออกไปแต่สวีชิงหลังจากที่ทะลวงขั้นสร้างฐานได้แล้วสัมผัสรับรู้แข็งแกร่งขึ้นกว่าอดีตมากมองเพียงปราดเดียวก็รู้แล้วว่าสองคนนี้ทะลวงระดับสร้างฐานได้แล้วเช่นกันเพียงแต่เก็บกลิ่นอายเอาไว้อยู่ ตอนนี้พวกเขานั่งยองๆอยู่บนกระสอบทรายคนหนึ่งสูบบ้องยาสูบคนหนึ่งกินผิงกัวแสงอาทิตย์ส่องบนร่างของพวกเขาสะท้อนให้ชุดนักพรตบนร่างของทั้งสองเกิดเป็นแสงพราวพร่างระยิบระยับเล็กน้อย การมาถึงของสวีชิงดึงดูดสายตาของพวกเขาโดยเฉพาะหลังจากที่สังเกตเห็นชุดนักพรตสีม่วงของสวีชิงนายกองก็เผยสีหน้าได้ใจออกมา ส่วนจางซานนั้นกลับถอนหายใจ เจ้าแพ้แล้วนายกองเอ่ยพลางมองไปทางจางซานอย่างดีใจ จางซานเอาหินวิญญาณออกมาก้อนหนึ่งให้นายกอง สวีชิงมองภาพนี้แวบหนึ่งมั่นใจในการคาดเดาเรื่องผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานล่างเขาของตัวเอง สวีชิงใหญ่เจ้าจึงสวมชุดนักพรตสีม่วงเล่าพวกเราผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานของยอดเขาที่เจ็ดนอกเสียจากว่าจะมีงานใหญ่มิฉะนั้นแล้วจะไม่สวมชุดนักพรตม่วงกันมันเป็นจุดสนใจมากเกินไป จางซานยิ้มซื่อๆใบหน้าเต็มไปด้วยความสนิทสนมต่อให้ตอนนี้เป็นผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานแล้วแต่เขาก็ยังไม่อาจลืมความเหี้ยมโหดของสวีชิงในการแข่งขันครั้งใหญ่ ดังนั้นท่าทีจึงกระตือรือร้นมากและบอกถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเขากับนายกองจึงไม่ใส่ชุดนักพรตสีม่วง พอเจ้ากลับไปก็รีบๆเปลี่ยนเสียเถอะนอกจากนั้นแล้วก็อย่าไปอยู่บนเขาบ่อยๆบนเขาเหงาจะตายเจ้าค้นพบแล้วหรือไม่ความจริงแล้วผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานบนเขามีไม่กี่คนหรอกข้าจะบอกเจ้าให้พวกเขาคนเจ้าเล่ห์พวกนั้นแต่ละคนล้วนสวมชุดนักพรตเทาซ่อนอยู่ล่างเขาเก็บซ่อนกลิ่นอายกันทั้งนั้นเมืองหลักที่นี่เจริญรุ่งเรืองคึกคักสะดวกจะตาย สวีชิงพยักหน้าอย่างจริงจัง ส่วนนายกองตอนนี้เหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มมองสวีชิงแวบหนึ่งแล้วยิ้มเอ่ยขึ้นว่า สวีชิงก่อนหน้านี้ไม่แน่ว่าเจ้าอาจจะเคยเจอผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานที่สวมชุดเทามาแล้วก็เป็นได้เพียงแต่เจ้าไม่รู้เองก็เท่านั้นพวกเรายอดเขาที่เจ็ดมีไม่กี่คนที่สวมชุดม่วงอยู่ตลอดบินไปบินมาเหมือนอย่างผู้ดูแลหลี่หรอกแต่เขาติดตามผู้อาวุโสเจ้าถึงได้มาเป็นแบบนี้ส่วนจางอวินซื่อนั่นคือความจำเป็นของการทำงานได้ยินมาว่าเขาชอบต้อนรับสมาชิกใหม่ นอกจากนั้นนายกองพูดถึงตรงนี้ก็กัดผิงกัวคำโตก่อนจะกระแอมออกมา รองเจ้ากรมสวีหินวิญญาณหมื่นก้อนที่เจ้าติดข้าเจ้ากรมคนนี้เมื่อไรจึงจะคืนเล่า สวีชิงเมื่อได้ยินก็มองนายกองแวบหนึ่งระลอกคลื่นในตัวอีกฝ่ายมองด้วยพลังบำเพ็ญระดับสร้างฐานของตัวเขาเองในวันนี้ก็เหมือนกับในอดีตล้วนมองไม่ทะลุ เจ้ากรมหรือสวีชิงถามขึ้น ใช่แล้วพอข้ากลับมาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้ากรมของกรมปราบพิฆาตรองเจ้ากรมสวีเจ้าต้องรีบหาหินวิญญาณนะข้าเจ้ากรมคนนี้ช่วงนี้ค่อนข้างจะตึงมือ บนใบหน้าของนายกองเผยแววด้วยใจเล็กน้อยพลางมองสวีชิงเหมือนอยากเห็นความอิจฉาของสวีชิง ขอแสดงความยินดีกับนายกองด้วยสวีชิงกวาดตามองร่างที่สมบูรณ์ของนายกองครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องให้อีกฝ่ายเตือนก็เอ่ยปากขานรับ ฮ่าฮ่ารองเจ้ากรมสวีคุยเล่นแบบนี้ข้าเจ้ากรมคนนี้มีความสุขนัก แต่ว่าข้าต้องแก้เจ้าสักหน่อยต้องเรียกข้าว่าเจ้ากรม ได้ขอรับนายกองสวีชิงพยักหน้า เจ้ากรมนายกองกัดผิงกัวคำหนึ่งอย่างแน่วแน่เอ่ยแก้ อืมสวีชิงพยักหน้าหยิบผิงกัวออกมาจากกระเป๋าเสื้อสามลูกให้นายกองและจางซานคนละลูก จางซานยิ้มพลางเอ่ย เจ้าสองคนหยุดทะเลาะกันได้แล้วสวีชิงเรือเวทของเจ้าข้าหลอมเสร็จแล้วอีกเดี๋ยวจะพาเจ้าไปดูเฮอครั้งนี้พวกเราสามคนสามารถทะลวงระดับสร้างฐานสำเร็จกลับมาได้อย่างราบรื่นคิดแล้วอย่างกับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คิดไม่ถึงว่าข้าจางซานคนนี้ก็จะมีวันที่กลายเป็นผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานได้เหมือนกัน ได้ยินว่าหลังจากการแข่งขันครั้งใหญ่จบลงหลายคนก็ล้วนสร้างฐานกันติงเซียวไห่ก่อนหน้านี้ก็ทะลวงระดับสร้างฐานในสำนักสำเร็จแล้วเช่นกันจางซานเอ่ยทอดถอนใจ เจ้าว่าเขาโง่หรือไม่คนอื่นสู้สุดตัวเพื่อความร่ำรวยเขาทุ่มสุดตัวเพื่อตำแหน่งศิษย์หลักบ้าบอสุดท้ายเพิ่งได้มาก็ทะลวงระดับสร้างฐานแล้วตำแหน่งศิษย์หลักได้มาเสียเปล่านายกองกินผิงกัวที่สวีชิงให้ด้วยใบหน้าไม่อยากเชื่อ พวกเจ้าสองคนอย่าทำแบบนั้นนะรองเจ้ากรมสวียังดีเจ้านี่ใจมุ่งแต่จะร่ำรวยไม่บุ่มบ่ำวู่วามจังซานเจ้าต้องระวังให้ดีนะ ข้าจะบอกพวกเจ้าให้ช่วงนี้ข้าขบคิดแผนการใหญ่ขึ้นมาแผนหนึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลหากข้ารวบรวมเรียบร้อยแล้วจะพาพวกเจ้าไปทำการยิ่งใหญ่ครั้งนี้สุดยอดกว่าเลือดเนื้อจวีอิงอี นายกองพูดถึงตรงนี้ใบหน้าก็ฉายความลึกลับออกมาในดวงตาเต้นระริกด้วยความบ้าคลั่ง จางซานระแวดระวังขึ้นมาทันทีสวีชิงก็หวาดระวังขึ้นมาเช่นกัน สีหน้าของพวกเจ้าสองคนหมายความว่าอย่างไรกันนายกองถลึงตาใส่ ไม่พูดกับพวกเจ้าแล้วข้ายังต้องไปรวบรวมข้อมูลอีกรอข้ารวบรวมให้ดีก่อนแต่พลังบำเพ็ญของพวกเจ้าอ่อนแอเหลือเกินต้องรีบก่อไฟชีวิตให้ได้มีความสามารถในการเปิดสภาวะแสงนภาไม่อย่างนั้นร่วมแผนการของข้าไม่ได้นายกองพูดพลางลุกขึ้น สภาวะแสงนภาคืออะไรกันแน่สวีชิงถามหลังจากที่เขาสำเร็จระดับสร้างฐานสำเร็จสิ่งที่ได้ยินมากที่สุดก็คือสภาวะแสงนภาคำนี้เข้าใจทฤษฎีของมันแต่ไม่เคยพบเห็น จางซานก็มองนายกองอย่างสงสัยใคร่รู้เช่นกันเห็นได้ชัดว่าเขาก็รู้เพียงตื้นๆเช่นกันในเมื่อก่อนหน้านี้ที่เป็นระดับรวมปราณเขาได้สัมผัสกับผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานน้อยยิ่ง อยากรู้หรือนายกองกวาดตามองสวีชิงกับจางซานก่อนจะหัวเราะ เอาเถอะเห็นแก่ที่พวกเจ้าสองคนจะมาเป็นสหายร่วมกลุ่มกับข้าในอนาคตข้าจะพูดให้พวกเจ้าฟังสักหน่อยพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมข้าจึงต้องไปเอาเนื้อจวีอิงมาเพราะสิ่งมีชีวิตประเภทเทพระดับนั้นหลังจากที่กลืนกินเลือดเนื้อของมันไปในปริมาณที่มากพอจะทำให้ช่องเวทของผู้บำเพ็ญถูกทะลวงเยอะมากในเสี้ยวพริบตาทำให้ข้าก่อไฟชีวิตกองแรกสำเร็จ ดังนั้นอะไรคือสภาวะแสงนภาข้าไม่อธิบายแล้วข้าจะแสดงให้พวกเจ้าดู นายกองพูดพลางจู่ๆในร่างเขาก็มีเสียงสนั่นหวั่นไหวดังออกมา เสียงนี้ระเบิดดังขึ้นปานอัศนีสวรรค์ในขณะที่ดังคำรามลั่นไปทั่วทุกทิศระลอกคลื่นพลังน่ากลัวกลุ่มหนึ่งก็พลันปะทุออกมาจากร่างเขา สวีชิงสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีร่างถอยไปข้างหลังอย่างรวดเร็วดวงตาต้องนายกองที่อยู่ข้างหน้าเขม็งความรู้สึกตื่นตะลึงปรากฏในดวงตาเขาอย่างรวดเร็ว นายกองตอนนี้ในร่างเหมือนมีเตาไฟขนาดมหึมาจุดติดขึ้นในขณะที่พลังร้อนแต่ละกลุ่มกลุ่มปะทุออกมาจากในร่างของเขาแผ่ซ่านไปทั่วทุกทิศสนั่นหวั่นไหวความแข็งแกร่งของระลอกคลื่นพลังในตัวก็เหมือนเพิ่มขึ้นอย่างน้อยหลายเท่า ร่างของเขายิ่งเหมือนกลายเป็นมนุษย์เพลิงเงาข้างหลังหน้าครั่นครามทำให้คนแค่มองไปดวงตาทั้งสองก็แสบร้อนเลาๆกระทั่งว่ารอบๆล้วนบิดเบี้ยวแล้วร่างของเขาก็พลันขยับขึ้นมาในเสี้ยวขณะนี้ สวีชิงเห็นเพียงแค่รอยเงากลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นมา ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าสมองส่งเสียงดังวิ่งลั่นวิกฤตเป็นตายรุนแรงทำให้เขาถอยไปด้วยความเร็วทั้งหมดที่มีตามสัญชาตญาณแต่ก็ยังช้าไปอยู่ดี ร่างของนายกองก็มาอยู่ข้างเขาทันทีมือขวาจ่ออยู่ข้างหน้าเขา ในมือมีเส้นผมของสวีชิงเส้นหนึ่งตอนนี้ภายใต้อุณหภูมิสูงมันกำลังบิดม้วนอย่างรวดเร็วก่อนจะกลายเป็นเศษเถ้า สวีชิงรูม่านตาหดเล็กเตาไฟในร่างของนายกองที่อยู่ข้างๆดับลงทันทีทั้งคนกลับสู่สภาวะปกติยิ้มให้สวีชิง รองเจ้ากรมสวีหากเมื่อครู่ข้าจะฆ่าเจ้าตอนนี้เจ้าได้ตายไปแล้ว สวีชิงลมหายใจที่กระชั้นไม่พูดอะไรแต่ในใจมีคลื่นยักย้ายท่วมฟ้าสถาโถมความเข้าใจต่อสภาวะแสงนภาก่อนหน้านี้ของเขาล้วนแต่เป็นคำบอกเล่าและคำบรรยายจากแผ่นหยกทั้งนั้นตอนนี้ได้เห็นของจริงและความรู้สึกรุนแรงมาก เสี้ยวพริบตาเมื่อครู่นี้ความรู้สึกที่เขามีต่อนายกองคือไม่สามารถต่อกรได้เลย แน่นอนข้ามันอัจฉริยะคนอื่นๆเปิดสภาวะแสงนภาจะไม่ร้ายกาจขนาดข้าแบบนี้แต่เจ้าก็สู้ไม่ได้หรอก เพราะสภาวะแสงนภาคือการประตูระดับสุดยอดของช่องเวทในร่างผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานในเสี้ยวพริบตานั้นวิชาเวทและกายเนื้อจะถึงระดับขีดจำกัดสูงสุดแม้จะไม่นานแต่ฆ่าคนหรือหนีเอาชีวิตรอดก็แข็งแกร่งเพียงพอแล้ว นายกองเอ่ยอย่างได้ใจ สภาวะแสงนภามีเพียงฝึกฝนสภาวะแสงนภาเหมือนกันเท่านั้นจึงจะสามารถต่อกรได้ และผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานที่ไม่ได้เปิดสภาวะแสงนภาก็เป็นแค่ผู้บำเพ็ญไก่ๆเท่านั้นไอรีโนเวล ดังนั้นอาชิงน้อยเจ้าอย่าได้เข้าใจระดับสร้างฐานผิดเพราะผู้บำเพ็ญไก่ๆที่เคยเห็นพวกนั้นเชียวล่ะ เจ้าต้องสู้ๆเข้าในหินวิญญาณสองหมื่นก้อนที่ติดข้าอยู่จำไว้ว่ารีบเอามาคืนข้า นายกองพูดพลางยิ้มตาหยีกินผิงกัวเดินออกไปข้างนอกไม่กี่ก้าวก็เหยียบไปกลางอากาศแปลงเป็นสายรุ้งจุดมุ่งหมายไม่ใช่ยอดเขาแต่ยังคงเป็นกรมปราบพิฆาตเช่นเดิม สวีชิงเงียบนิ่งมองเงาร่างของนายกองที่จากไปไกล ตอนนี้ความรู้สึกถึงวิกฤตเป็นตายรุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อนในใจยิ่งเต็มไปด้วยความร้อนรุ่มเขาจะต้องรีบเปิดช่องเวทเขาจะต้องรีบเปิดให้ได้สามสิบช่องโดยเร็วที่สุดก่อไฟชีวิตให้ได้และมีสภาวะแสงนภาจากการนั้น จางซานเงียบนิ่งไปเช่นกันครู่หนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ยิ้มขื่นพลางส่ายหน้า นายกองเป็นตัวประหลาดไปเถอะข้าจะพาไปดูเรือใหญ่เวทของเจ้า สวีชิงไม่พูดอะไรเก็บสายตาที่มองเงาร่างนายกองจากไปกลับมา เดินเงียบนิ่งตามไปตลอดทางแต่ความฮึกเหิมในใจกลับยิ่งรุนแรงขึ้น ทันทีที่ข้าก่อไฟชีวิตได้ก็จะเหมือนมีดวงไฟชีวิตสองดวงภายใต้การเพิ่มพลังจากตะเกียงแห่งชีวิต สวีชิงสูดลมหายใจลึกเดินตามจางซานมาถึงคลังภายใต้ความรู้สึกร้อนรุ่มอัดแน่นในใจเรือใหญ่เวทที่มาพร้อมด้วยความรู้สึกเคยคุ้นสองสามส่วนแต่ความรู้สึกไม่คุ้นเคยกลับมีมากกว่าก็ปรากฏขึ้นข้างหน้าเขาจากประตูที่เปิดออก เรือใหญ่ห้าสิบจ้างติดคราบกิ้งก่าทะเลระดับสร้างฐานเต็มไปหมดรูปร่างของมันก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเรือที่ปรากฏต่อหน้าสวีชิงไม่ใช่จระเข้ในตอนนั้นอีกต่อไปแล้วแต่กลายเป็นกิ้งก่าทะเลตัวหนึ่ง ในขณะเดียวกับที่ระลอกคลื่นคุณสมบัติเทพแข็งแกร่งมากปีกเรือเวทในอดีตก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันมันกลายเป็นปีกเนื้อที่งอกอยู่ข้างตัวกิ้งก่าทะเลตัวนี้ทั้งสองข้าง ความเหี้ยมโหดและความคลุ้มคลั่งปะทะหน้ามา สวีชิงนายกองแบ่งเนื้อจวีอิงให้เจ้ากับข้าชิ้นเล็กๆข้าเพิ่มมันให้เจ้าบนนี้แทนแหล่งกำเนิดพลังหลักทำให้เรือเวทของเจ้ายกระดับขึ้นเป็นเรือใหญ่เวทที่แท้จริง แน่นอนหากเจ้าไม่อยากก็เอามันออกได้แต่ข้าคิดว่าวางไว้บนเรือใหญ่เวทดีกว่ามีเรือใหญ่ลำนี้อยู่ความสามารถในการมีชีวิตรอดในทะเลต้องห้ามของเจ้าจะยกระดับขึ้นอีกมาก
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก